สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเครน 25 ตันนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเครน 25 ตันที่เป็นรถเครน 4 ล้อแบบนี้นะครับผมเป็นรถเครน 25 ตันที่เป็น 4 ล้อนะซึ่งเจ้าตัวรถเครน 25 ตันที่เป็นสเปคตัวนี้เนี่ยนะฮะลูกค้าเนี่ยกำลังตามหาหลายท่านมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับแล้วเห็นคลิปนี้เนี่ยต้องรีบจับรีบจองนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวรถเครน 25 ตันที่นำเข้าจากญี่ปุ่นแบบนี้เนี่ยนะฮะของเนี่ยกำลังขาดตลาดมากๆเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่กำลังตามหานะครับก็รีบติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะนี่นะฮะโอเคตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพรอบคันของเขากันก่อนนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากชื่อรุ่นของเขาก่อนนะครับชื่อรุ่นเนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของผมเลยนะฮะเขาจะเป็นรถเครนของยี่ห้อ TADANO นะฮะเป็นรุ่น GR 250 N1 นั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะ GR 250 N1 นะแน่นอนตัวนี้เนี่ยก็จะขึ้นเป็นตัวรหัส GR แล้วนะคะถ้าเกิดท่านใดที่เคยเล่นยี่ห้อ TADANO มาอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่ไม่เคยเล่นนะเจ้าตัวรหัส GR เนี่ยนะฮะเขาจะเรียกได้ว่าเป็นรถที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดตัวเก่าเนี่ยเขาจะยังเป็นเครื่อง direct ธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนการทำงานเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวนะฮะแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะฮะในส่วนของสเปคขาของเขานะฮะเขาก็จะเป็นสเปคขา X หรือว่าขาไขว้แบบนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปใช้งานในพื้นที่ลาดชันนะฮะตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาสามารถปรับองศาได้หลายมุมหลายระดับนั่นเองนะครับเนี่ยนะ ด้านหลังก็จะตีตา TADANO แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูสภาพรอบคันก่อนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะสวิงตัวรถนะฮะไปด้านข้างแล้วก็เดี๋ยวกางขานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรารีวิวจากด้านล่างเนี่ยเราไม่สามารถเปิดดูเครื่องยนต์ของเขาได้นะฮะต้องสวิงไอตัวรถเนี่ยมาทางซ้ายก่อนนะฮะแล้วเราก็จะถึงจะเปิดตัวฝาเครื่องยนต์ของเขาได้นะครับก็เดี๋ยวจะพาดูสภาพด้านล่างก่อนนะฮะเนี่ยนะครับมุดให้ดูให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่นะฮะสวยนะรอยแป๊บสายไฮดรอลิกอะไรเนี่ยไม่มีรั่วซึมเลยนะครับนี่นะครับแห้งสวยดีมากๆเลยนะฮะนี่นะฮะคาซีตัวรถสวยนะครับ นี่นะครับ รอยผุไม่มีเลยนะก็แน่นอนนะฮะตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถเครนที่เป็นรุ่นค่อนข้างใหม่ปีค่อนข้างใหม่นะฮะพวกสภาพเนื้อตัวเนี่ยจะยังคงความสวยสดงดงามไว้อยู่แล้วนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีตัว power jib แบบนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็จะได้เปรียบในเรื่องของการยืดได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะ สวยนะครับตีตาเคโว250 แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็แผ่นรองขาของเขาเนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้ครบนะครับทั้ง4แผ่นเลยนะซึ่งบางตัวเนี่ยนะครับก็มีมาให้นะฮะบางตัวก็ไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มีตัวสายรัดกันตัวแผ่นรองขาหล่นให้เรียบร้อยเลยนะฮะก็ดีมากๆนะเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีช่องเก็บของตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่หล่อมากนะครับด้านบนนี่สวยนะรอยสนิมนี่แทบไม่มีเลยนะครับนี่นะฮะสวยมากนะครับแล้วก็แน่นอนรถเครนของญี่ปุ่นนะฮะเขาจะมีตัวเป็นตัวคุม control นะครับ control ขา control การกางขาของตัวรถเนี่ยด้านข้างของตัวรถนะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดบางทีหน้างานของเราเนี่ยนะฮะมีความแคบนะฮะบางทีการที่เรานั่งกางขาอยู่ข้างบนหัวเก๋งเนี่ยบางทีหน้างานเนี่ยมันอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะฮะเราก็สามารถลงมาด้านล่างแล้วก็มาใช้ตัวปุ่มกางขาด้านข้างตัวรถตรงนี้ได้เลยนะฮะมันก็จะสามารถมองหน้างานได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเวลาทำงานเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะฮะความเป็นญี่ปุ่นนะฮะเขาจะใส่ใจเรื่องรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับนี่นะฮะมี control คุมขาด้านข้างนะนี่นะฮะ สวยนะตัวนี้นะครับโคนบูมนี่สวยเลยนะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามไม่ต้องหานะไม่มีแน่นอนนะครับนี่นะครับ หล่อมากๆนะครับ นี่นะฮะสวยเลยนะครับด้านแขนเนี่ยด้านบนตรงแขนของเขาเนี่ยก็จะตีตา TADANO แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะตะขอมีครบนะไม่ว่าจะเป็นตะขอเล็กตะขอใหญ่นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ในส่วนของประตูทางขึ้นของเขาเนี่ยแน่นอนนะฮะเจ้าพวกรถเครน4ล้อแบบนี้เนี่ยเขาจะเน้นความคล่องตัวเป็นหลักนั่นเองนะฮะประตูทางขึ้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นั่นเองนะครับจะไม่ใช่ประตูที่เหมือนกับรถยนต์นะฮะที่ต้องเผื่อพื้นที่ในการเปิดประตูนะตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเผื่อพื้นที่ให้เขาเลยเป็นประตูสไลด์เลยนะครับไม่ว่าจะจอดตรงไหนเนี่ยคนขับก็สามารถขึ้นรถได้นั่นเองนะครับก็จะได้ความคล่องตัวเป็นหลักเลยนะแล้วก็เจ้าล้อ4ล้อเนี่ยเขาก็สามารถปรับได้หลายทิศทางนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวระบบล้อเนี่ยเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะฮะ นี่นะฮะหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าครับ นี่นะฮะถือว่าสภาพภายในเนี่ยมาสวยมากๆเลยนะเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะเบาะเบอร์นี้ไม่มีรอยขาดนะครับเนี่ยนะฮะ สภาพภายในสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยตัวนี้ก็มาพร้อมใช้เลยนะฮะแน่นอนนะฮะเป็นรถรุ่นใหม่ถ้าแอร์ไม่เย็นเนี่ยเขินเลยนะครับ <laughs> เนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะนี่นะครับก็เพิ่มความปลอดภัยที่หน้างานเราเนี่ยไปอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ไม่ใช่กล้องหลังขออภัยเป็นกล้องด้านข้างนะฮะที่เป็นมุมอับของเราอย่างเงี้ยนะฮะก็ตัวนี้เนี่ยก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าบางทีเราขับรถเนี่ยไอ้แขนบูมของเราเนี่ยนะฮะมันบังทิวทัศน์ของเราไว้อยู่นะฮะเขาก็เลยติดกล้องหลังไอ้กล้องข้างตัวนะฮะไม่ใช่กล้องหลังกล้องข้างตัวตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าเวลาเรามองการทำงานเนี่ยเราจะได้มองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยก็ได้ทำการ test ระบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกระบบ safety การทำงานหน้าจอของเขาเนี่ยใช้งานได้ปกติดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานเลยนะนี่นะฮะอันนี้ตะขอติด safety อยู่นะครับนี่ เขาก็ดังเตือนแบบนี้เลยนะครับ safety เนี่ยครบนะโอเคเดี๋ยวเรากางขานะฮะแล้วก็เดี๋ยวสวิงตัวไปด้านข้างเพื่อไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลานะครับไปนะครับก็ได้ทำการสวิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยนะครับพอตะขอเขาหลุด safety นะฮะก็เป็นการยืนยันอีกทีนึงนะครับว่า safety เขาใช้งานได้ครบนะเสียงเตือนการทำงานของเขาเนี่ยก็จะหยุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็ตัววงล้อที่ผมสาธิตให้ดูตะกี้เนี่ยเวลาที่เขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับล้อเขาเนี่ยสามารถปรับได้หลายองศานะครับตามนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวมุมแคบนะเลี้ยวมุมขนานหรือว่าเลี้ยวล้อหลังหรือว่าเลี้ยวล้อหน้าเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้ง4ระดับแบบนี้เลยนะฮะก็ถือว่าการทำงานเนี่ยก็จะได้รูปแบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยนะบิดล้อหลังก็ได้ล้อหน้าก็ได้นะอันนี้เป็นผมเปิดโหมดเลี้ยวมุมแคบไปอยู่นะครับเนี่ยนะเวลาการเลี้ยวการสวิงเนี่ยก็จะทำได้แคบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยนะล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยจะบิดไปคนละทางนะครับก็จะได้หน้างานที่เขาเรียกว่าไงต้องการความคล่องตัวนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าเกิดจะเป็นแนวขนานนะฮะวิ่งให้ตัวรถไปขนานซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของรถเครน4ล้อนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะฮะ นี่นะครับ ในส่วนของฝาหลังเนี่ยถือว่าสวยมากนะเนี่ยนะฮะ กิฟเลยนะครับรอยผุรอยสนิมไม่มีนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูสวิงกันนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ ในส่วนของสภาพสลิงเนี่ยก็มาสวยมากๆนะลูกค้าครับไม่มีการฟูหรือว่าความเสียหายของตัวสลิงเลยนะฮะสภาพดีมากนะแล้วก็หลังบูมก็สวยนะครับรอยร้าวรอยด่างไม่มีนะฮะ นี่นะครับเนียนกริบเลยโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะฮะ ชิป นี่ นี่นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับผม6สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้นะฮะเขาจะใช้เป็น Mitsubishi 6M60 นะครับจะไม่ผิดแน่นอนนะฮะมีตัวนี้บ่งบอกชัดเจนเลยนะครับนี่ Mitsubishi 6M60 นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง6สูบเทอร์โบนะโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะครับลูกค้าครับนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะแล้วก็ที่สำคัญด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่นะฮะลูกค้าครับต่อให้ว่าเขาจะใช้งานในรถขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะฮะเสียงเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ยังคงความทำงานได้เงียบมากๆนั่นเองนะครับ อันนี้ขนาดยืนใกล้เครื่องยนต์มากๆนะเสียงเครื่องยนต์เนี่ยก็ยังแทบไม่ได้ยินเลยนะฮะเสียงเครื่องเนี่ยเงียบมากๆนะถ้าเกิดทำงานใกล้ชุมชนนะฮะใกล้โรงเรียนหรือว่าในตัวเมืองเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องความ ในการสร้างเสียงรำคาญเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยทำงานได้เงียบมากๆนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่แบบนี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาก่อนนะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับสภาพเนื้อตัวสวยมากระบบการทำงานระบบ safety นะฮะก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะเนี่ยนะครับอันนี้ที่ผมบอกว่าเป็นล้อแบบเลี้ยวมุมแคบนะฮะ เนี่ยนะครับมุมการทำงานของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ใช้งานได้คล่องแคล่วมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถเครน TADANO GR250 N1 คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจจะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะแนะนำว่ารีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเพราะว่ารถเครน 25 ตันสวยๆแบบนี้เนี่ยมาไวไปไวแน่นอนนะฮะเผลอๆเนี่ยวันเดียวก็ไปแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่กำลังตามหานะครับก็แนะนำว่ารีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัวรถเครน TADANO GR250 N1 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ